สบายดีพี่น้องสบายดี
ปองามแท้ สะอ้นจะเฮ็ดหยัง
เก็บผักขี้เหล็กมาผักแม่แหล่เด้อพี่น้องเด้อผักแม่สะนอมพี่น้อง
ยิ่งเด็ดยิ่งป่งเนาะ นี่โอนนี่ใบกะเพราโอน เจ้ามักผัดกะเพราค่ะ
เอาอยู่หันแล้ว
ซ้ำสิกินเนาะต้นเดียวนี่ก็ได้ หูดเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันเดียวมันอ่อนอันเดียวมันแก่หูดเอาเลย ว่าจิชวนอันคำว่าเพิ่นว่าได้ไปมื้อนี้ก็สิชวนบ่าวแพนสนุกไปว่าเพิ่นเพิ่นมีอันวันอาทิตย์เพิ่นเพิ่นมีงาน ไปลิ้นหลักซาว สาวนอมบ่ได้เก็บเด้อพี่น้องเด้อเก็บหญ้าถือกล้องนำ ให้สะโอนเก็บ
ก็ได้เลยสองเก็บให้ แกงกับไข่มดแดงกับแซ่บใส่หนังเข้มใส่กระดูกหมู
เงินค่อยหามักแกงใส่หนังเข้ม อันนั้นก็เฮือนสะโอนน้อยเด้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดที่ เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดค่อยเฮ็ดไป
สนอมคอแล้วที่ผักชี
คอยสาวแป้งแล้ว สาวแป้งก็เอาโลดเอาโลดบ่เพิ่นบ่ได้ยากดอกสาวแป้ง สาวอ้วนเป็นคนเด็ด <laughs> สาวน้องก็เป็นคนท่าย
มีบง
ย้านนะเนาะ
บ่ได้ย้านนะ
เออเจ้าคือเดียวกับข้อยเลยเนาะ
บ่ย้านบง
เออ ผู้ย้านกับย้านเถอะได้ ก็ว่ามันไม่เป็นตาย้านเนาะขย้านบงกับย้านงูย้านแผงกันดีกว่า กับแมงกะซาบหนึ่งคนย้านเถอะนะ
บงก็เล่นย้านอยู่ไหน
บ่อะบงเป็นกับย้านสำหรับสาวนอมพาแซบนี่
ไอ้เหลืองคิง
เออ โอ้ โอ้
ก็เห็นหน้าเห็นตา
คิดว่าสิมาจับสิดอกคนรักขี้เล็ก
จอบมาเนาะ
เออเออนะ
จอบมาบ่
เจ้าจอบมาวะ
จอบมา
เจ้าของเพิ่นมาเก็บซอยอีกพี่น้องเลย
เออนะ
แห่งเก็บแห่งเด็ดแห่งแตกขี้เล็กเพิ่นนะ
ส่วนหลายมีแต่
สองมาสองมาแล้วเพิ่นบ่ให้มันสูงเพิ่นให้มันต่ำนี่มันลดเป็นเป้ามันลดแตกคัก
เอาก็เก็บแก่โพดบ่จักนี่
เอารถฮูดฮูดจานฮูดจานรถนี่ เมื่อนี่
หมดจานหมดยาย
เมื่อกาบางเทื่อสิได้เดินทางพี่น้องเอ้ยสนอมหาบ่ได้อยู่ดอก
ข่อยคิดว่า
สิไปดองพี่น้องอันพ่อน้องบีม
ข่อยคิดว่าสิได้เมื่อพร้อมกันมื้ออื่นหว่า
เอออีว่าสิได้เมื่อพร้อมสแปงผัวกับย่าละแม่ย่าละโทรมาว่า ดองได้ว่าตัวเองก็บ่ฮู้ดอกเพราะว่ามันเป็นทางผัวพู้น
เออ
ผัวว่าให้แต่ก็ไปเฮาบ่ได้เป็นผู้ขับรถเด้ผัวเป็นผู้ขับ ผัวว่าไปก็ไปผัวว่าอยู่ก็อยู่หั้นนะพี่น้อง
แม่นความเลย
ผัวบ่ให้ไปก็โดนและนางน้อมเอ้ย
เออ
ผัวบ่ให้ไปสิได้ไป
ถือว่าสุดยอดแล้วผัวค่อยหาให้อยู่นี่ อยู่กัน3มื้อพอ3มื้อ4มื้อ3คืน
อยู่บ้านเลย บ่ ไปดองมันอยู่บ้านใด
อยู่ติดตลาดหั้นแหละ เฮือนจักบ่จักว่าบ้านใดเฮาก็บ่ฮู้จัก คำว่ารักซาวก็รักซาวโลดได้ คำว่าหน้าหินก็หน้าหินโลดบ่จักบ้าน
เป็น
พี่น้องผัวเฮาค่ะสแปงหลายโพด
ไป
เออ
จักรักซาวจักหน้าหินมีครบบ่นะ ยายไปจะฮอดเวียงจันทน์พู้น
ดีแล้วเราดองร้ายดีแหละ
อืม ตัวเองค่ะเป็นไผค่ะสบายดีย่าอันนี้ก็ย่าอันนี้ก็ย่าอันนี้ก็ย่าย่าย่า เข้าไปละ บ่จักชื่อสบายดีก่อนนะเข้าใจว่าเออพี่น้องทางผัวก็เฮาเข้าใจเป็นย่าเบิดก็สบายดี
เออ
ป้าลุงก็สบายดี
แต่ว่า ยอดง่ายดิตัวนี้นะเบิ่งในนี่นะ
ปอคนเด็ดหลายนะหั่นน่ะมันโป่งใหม่ ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอีในตุ้ยนี่ออมแซ่บแท้ๆได้
อืม
มื้อนั้นคอยซ้องมือกินจะได้หมดกูบ่ได้ทิ้งกูยัดใส่ตู้
อ้อมใส่ไข่หมูแดงใส่กระดูกหมูใส่น้ำเค็มมันละแซ่บ
ไข่มดแดงข้อยก็ซื้อมาแล้วนี่
แซ่บได้มื้อนั้นหาอ้อคอยซ้องมือกินจะได้หมด เอาก็กินผู้เดียวได้ลูกข่อยบ่ได้กินน้ำ
มีกะทิใส่กะทิแซ่บ
อืมออมใส่กะทิก็แซ่บ แม่ค่อยมักก็ได้ออม
เบิ่งแน่นี่ฮะยอดใหญ่แท้
ไปต้มมันก็ อันนั้นลงเลย เขาถามมื้อเช้านี้อ่ะมัดละอันกำละ2,000
โอ้โหอันนั้นฮะนะอยู่ในตลาดฮะบ่
เออ เขาบอกเขามีเวลาไปเก็บกับสาวอ้นบ่เคยเก็บเนาะสาวอ้นเนาะ
เออแห้งหลาย
สามกระเป๋ายังเอาบ่เบิด
พอโรงเรียนน่ะนะลูกเจ้าอะนะแถวพวก แห้งหลายสแปง เก็บตรง
โอ้ยในเฮือนเฮานี่ก็ซ้ำสิกินกว่านี่
นั่นแหละ พอนอเพิ่นเก็บแล้วเพิ่นจะเก็บหลายแล้วนะ
เอาเมื่อตอนเอ้ยน้อง
เออ
เอาหาเก็บหา กับสาวอ้นเว้าหาโอ้ยเอาเมื่อตอนยายเพิ่นนั้นยายเพิ่นนี่ก็เจ้าต้มเอาหะนะ
เออ
เอาเมื่อแล้วก็ยายให้กับเจ้าแล้วก็ต้มเอา บ่มีหยังต้อนกันขี้เหล็กนี่ล่ะ ตั้งใจว่าสิได้อันจักจั่นกับดอกกระเจียวมาให้แม่แล้วบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ดอกกระเจียวออกแล้วบ่ซะ
<coughs> เห็นในคลิปในสาวอ้วนน้อยซะว่ามันออกก็
เออ
คิดว่ามีแล้ว
ตัวก็ปลูกเอา จุ๊บจันทร์ตอนแรกมื้อนั้นหลายๆดีนะเขาเห็นค่ะ
เออบ่มีมื้อนี้สแปงเอ้ยเป็นเฮาไป
ตลาดแรงส่วนหลาย
ไวบ่
ตลาดแรงตลาดเช้าก็หลายสแปงเอ้ย
จักจัน
มันหัก ก็สิว่าแล้วมันนั่น
มันเป็นบางมื้อมันบ่เนาะ
เอาเป็นบางมื้อ
มื้ออื่นบ่ติมาเนาะวันศุกร์วันอาทิตย์วันเสาร์
นะ
ต้นหยังเนี่ยเฮาก็ลืมใบใหญ่ๆดอกกระเจ้ามักเอามาห่มเนาะ
หนูน่า
ไปหน้าเตี้ยๆเอ้ย
บ่มันแม่นใบหน้าได้ใหญ่เอ้ย ใบใหญ่ๆงามๆนะเฮ้ยอยู่ทางอันอยู่ท่าอยู่อันนั้นอยู่นั่นเขามักปลูกใส่ฮะอยู่คิวรถสวรรค์ฮะ ตัวเห็นแล้ววะต้นใบใหญ่ๆนะสองฝ่ามือนี่
ชอบคนเนาะ ตัวไปถามเขา
ผัวเจ้าเอิ้นถามหา
ตามหาบัตร
เออ
ไปหาบัตรเถอะก่อน
เออ
เตรียมเครื่องเด้มื้ออื่นเธอสิออกแต่เช้า
สาวแปงก็สิได้เดินทางไว้คือกันสาวแปงกะ
แม่นน่ะใกล้ใกล้คือกันแหละ
ไกลแล้วเจ้าผ่านสองแข่งพู
อืม
แข่งขมวนกับแข่งอันนั้นแข่งบ่ได้คำไซ
แถมนี่กับทรายบ่เข็ดนะ
ใกล้กันมัน
เออ
หนทางหั้นแหล้วมีแต่ภู
ขึ้นเออ
ภูผามันทางไปก่อนดอก
มันซ่านะผู้หั่นแหละเออคันหนทางอันนั้นก็บ่ได้นะ ว่าเฮงคักนะโซนเนาะนี่เนาะย้อนมัน อืม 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 อืมอ่า3-4มื้อก็ปลงใหม่เนาะ
อืม โอ้ยกินตลอดมื้อนั้นค่อยเก็บ มื้อต่อมา แบ่งให้โซล่าเด้มื้อต่อสองประมาณใน2-3มื้อเพิ่นมาเก็บอ้อมอีก
อืม ได้วิวขนาดเห็นเฮือนสาวอ้นน้อยนำเห็นเฮือนเอิ้นใหญ่นำอากาศดีแถวนี้สองมา
สนอมมาอยู่น้ำเดียวพี่ละสนอม
อยู่เบิ่งก่อนแหละเพิ่นนะ <laughs> คือนะ
ในข้างค่อยนะเขาจะขายนะฮะ
เออจักช้าเดินละขายก็ได้เพื่อโตเก็บเงินได้หมู่อันมาเอาก่อนเฮ็ดจั่งใด
โอ้มันต้องได้มันสักวันต้องมีสักวัน
อืมต้องมีสักวันเป็นของเรา
ค่อยให้ดิ บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีวันนี้ยังมีเด้อสะ บ่คิดว่าสิได้
แม่น
ก็ยังได้เด้อน้องเอ้ยมันปุบปับได้
เออ แม่น
มันสิเป็นของเฮาแหละมันก็เป็นของเฮาอยู่หั่น
แม่น ก็คักอยู่ดินแถวนี้ค่ะมันบ่ได้คูณหลาย